สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดที่ 3 ครั้งค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ 100 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:28 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 26,300 บาท รับซื้ออยู่ที่ 26,200 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 26,800 บาท รับซื้ออยู่ที่ 25,726 บาท 52 สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ 50 บาทค่ะ Spot Gold นะคะ มีการปรับลดลงเนื่องจากได้รับแรงกดดันจากเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐที่เพิ่มขึ้นค่ะ Spot Gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1780.50 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ และทองคำโลกนะคะ เช้านี้ล่าสุดอยู่ที่ 1781.717 เช้านี้ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.13% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 31.170 ปรับลดลงอยู่ที่ 0.07% ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง หรือ 50 ตังค์ แล้วก็ 1 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูกันต่อในราคาทองออสซิริส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ .com ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ